เราขอแนะนำนะคะ คนที่ทำให้เรากล้าเปิดร้านสาขา MAYA ที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ
โห ชื่นใจ
คำพูดแกมันฝังหัวเราทำแบบลงทุนเลยที่บริษัทใช่ปะก็แบบจะดีเหรอใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอเพราะมันเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดปกติเราเปิดประมาณ
เออ เออ
50-70 ตารางเมตรแต่ที่นี่ 155 ตารางเมตรเราเปิดเพราะคำพูดของแก
อืม ตื่นเต้น
แกพูดกับเราว่าอะไร
ไม่เราบอกว่าแบบขายได้แน่นอนคนเชียงใหม่แบบว่า FC แกเยอะไงอันนี้คือแบบไปเดินเล่นไปเที่ยวแบบอ่างแก้วอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนเดินเข้ามาหาแล้วก็แบบพี่ซานเมื่อไหร่จะมาเปิด BEARHOUSE ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเชียร์มาเถอะขายได้แน่นอน
คำพูดนี้ก็กระตุ้นระดับหนึ่งแต่ยัง
<laughs>
มีอีก
ฉันบอกว่าแบบเชียงใหม่อ่ะไม่ค่อยมีร้านนั่งเล่นส่วนใหญ่แบบกลางคืนไม่รู้ไปไหนไงก็จะแบบชอบแบบไป drink ไปดื่มอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ไม่เป็นคนไม่กินไงก็เลยแบบหาที่ไปนั่งฉันก็เลยแบบร้านนมก็มีไม่กี่ร้านนี่ก็แบบเปิดเถอะอยากกินเป็นคนแบบชอบของหวานไง
ใช่คำพูดนี้เลยเว้ยนั่งอยู่กันตอนกลางคืนประมาณ 3 ทุ่มแล้วก็หาร้านนมกินเว้ยแล้วมันก็หาไม่ได้
ไม่มีเลยเนาะแล้วแบบมีน้อย
ไม่มีมีน้อยเว้ย
มีน้อยมากจริงๆ
แล้วเรานั่งกันอยู่3 คนแล้วก็นั่งถกกันว่าแบบเฮ้ยทำยังไงดีวะอยากหาที่ไปสำหรับคนไม่กินเหล้า
เออ ไม่แล้วประเด็นคือแบบไม่มีที่ไปจริงๆเนาะนั่งเล่นแล้วก็แบบโอ้จะมีที่ไหนที่แบบนั่งได้ยาวๆวิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ
เหมือนคนไม่กินเหล้านั่งคุยกันอะนั่งปรับทุกข์กันว่าจะไปไหนต่อคือไม่มีที่ไปแล้วจริงๆสุดท้ายก็เลยแบบรู้ละว่าที่เนี่ยสำหรับใครเว้ย
เออ ดีใจมากเลยอ่ะแล้วนี่รู้อีกทีนึงตอนเห็นซาลง story เว้ย <laughs> ว่าแบบว่ามาเปิดแล้วเหรอแบบดีใจมากตอนไปกรุงเทพก็ไปกินตลอดที่เซนเวิร์เพราะว่าแบบไปเปิดร้านที่เซนเวิร์ไง
ใช่ นี่คือสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เราตัดสินใจมาเปิด MAYA 155 ตารางเมตรนะคะ เพราะว่าคนเชียงใหม่ที่ไม่กินเหล้าบอกว่าไม่มีที่สำหรับเขา เราก็รู้ pain point ละ เพราะเรามาเราก็ไม่มีที่อยู่เหมือนกัน
เออ
เพราะฉะนั้นร้านนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดยังไงเราตั้งใจเปิดร้านมาเพื่อคนกินดึกๆเว้ย นี่นะคะ
tie-in
นี่เพื่อนคนสวยสวยไม่พอนะคะ เสื้อผ้าก็สวย
สวยมากนะคะ อันนี้ค่ะคิดจะเที่ยวคิดถึงตะลอนนะคะ เป็นเสื้อผ้าแบบแนว natural and earth tone นะอันนี้คือที่สำคัญคือไม่ต้องรีดก็ได้นี่
นี่ ถูกต้องทุกครั้งที่มาเชียงใหม่เราต้องใส่ของตลอดนะคะเพราะจะได้รู้สึกว่าเป็นสาวเชียงใหม่
ก็คือตอนนี้นะคะทำคอลเลกชันตะลอน X Pancake เขมนิดนะคะ ก็จะมีดีไซน์พิเศษก็คือจะมีปักดอกไม้ อันนี้คือ handmade นะคะ ปักมือทุกดอกทุกอย่างก็คือปักมือหมดเลย แล้วก็มีสีพิเศษก็คือสีชมพูกับสีฟ้าจะเพิ่มความสดใสเข้ามาหน่อย
ปกติแบรนด์นี้เขาไม่ทำสีชมพูนะคะ
ปกติ ใช่ ปกติจะเป็น earth tone อะไรอย่างเงี้ย
นี่บ๊ายบาย
เออ